ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยที่คุณกันจอมพลังเคยไปช่วยเคยไปทำเคยไปอะไรไว้วันนี้ทหารเขาทำคลิปออกมาที่ฐานปฏิบัติการเนี่ยมันอยู่ไม่ได้เป็นเพราะใครล่ะ มันเป็นเพราะใคร ที่ไปกันคุณกันจอมพลังออกจากวงการนี้ไปเลยเนี่ยเป็นเพราะใครคนที่ไปผลักให้กันจอมพลังหลุดออกไปจากวงจรเนี่ยเคยออกไปรับผิดชอบหรือยัง ตีเสร็จกระแสดันกลับมาตีไม่ได้ก็ไปตีคนอื่นต่อไปล่อคนอื่นต่อไปเอาคนนู้นคนนี้ต่อ นี่คือวิธีการทำงานของไอ้พรรคการเมืองบางพรรค ที่มักจะแอบอ้างว่าตัวเองเป็นพรรคการเมืองคุณภาพ แต่สุดท้ายทำทุกอย่างชิบหายหมด วันๆเอาแต่สร้างวาทกรรมเอาแต่ผลิตวาทกรรมไอ้งานดีๆมีให้ทำทั้งถมเถไป เป็นสสตรวจสอบการทำหน้าที่ของรัฐบาลแต่เสือกมาตรวจสอบประชาชนก็แทนที่จะไปแจ้งความหรือไปร้องทุกข์กล่าวโทษให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเขาไปตามดูเอาไปตามเช็คเอาตัวเองเสือกกระโดดมาเล่นแล้วก็เนี่ยวันๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เชิดหน้าชูตาถ้าเป็นเจ้าหญิงของอะไรฮะของเขมรก็เรียกว่าวันๆเอาแต่กระแดะ หน้าที่ตัวเองมีไม่เสือกไปทำการทำงานในในในฐานะสสการทำงานในฐานะนักการเมืองเนี่ยมีให้จับให้ต้องอยู่เยอะแยะไปหมด แต่เสือกไม่ไปทำ หาลากไส้แล้วมึงดูเนี่ยวันนี้ทหารเขาเนี่ย เขาปล่อยคลิปออกมาว่าเขาลำบากเนี่ยเปียกแล้วไม่ได้พักผ่อนนี่เด็กกำลังพลไม่ได้พักผ่อนมันสลับกันไม่ได้ทีนี้แม่งตื่นทั้งหมดเลยทีนี้ นี่ถ้าเกิดว่ากันจอมพลังอยู่ป่านนี้นี่นั่งกินข้าวดูหนังผ่านมือถือเพลินแล้วนี่เขาเรียกว่าเสือกจัดการนอกสั่งแล้วเล่นใครไม่เล่นไปเล่นกับประชาชนแล้วทุกวันนี้เป็นไงครับตัวเองโดนเองเลยวันนี้คุณไผ่ลิกเตรียมจ่อนะครับเตรียมจ่อรวบรวมเอกสารเอ่อเอกสาร เตรียมยื่นให้กับปปชแล้ว ขอเสนอให้ยุบพรรคการเมืองถ้าหากว่าพบกระทำความผิดก็อย่างเรื่องไปทวงปราสาทที่สุรินทร์น่ะผู้ว่าไม่รู้มาอยู่เปล่าไม่รู้นะแต่แต่คงจะมอบกูว่าผู้ว่าสุรินทร์อยู่แหละช่วงจังหวะเนี้ยนะช่วงจังหวะนี้ผู้ว่าสุรินทร์ยังไงก็อยู่แกให้รองผู้ว่ามาตอบก็ส่วนใหญ่งานงานพวกนี้เขาจะให้มอบรองหมดและรองผู้ว่าสุรินทร์แกก็ออกมาพูดแกบอกว่าคือสื่อมันไปลงว่าสั่งห้ามคณะที่จะทำกิจกรรมทวงปราสาทตาควายห้ามไปจัดกิจกรรมแล้วพอทัวร์ไปลงรองผู้ว่าปรากฏว่าเป็นยังไงครับกูเห็นหน้าและรองผู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงกูเห็นแล้วกูไม่แปลกใจหรอกสุดท้ายทัวร์ไปลงแกไงแกก็ออกมานักข่าวก็โทรไปสัมภาษณ์แกก็พูดบอกว่าอ๋อที่ผมห้ามเนี่ยคือไปห้ามเรื่องของการจัดกิจกรรมคือแกไปแกไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแกคงตื่นเต้นน่ะ แกบอกอ๋อที่จริงๆแล้วผมไม่ได้ห้ามอะไรนะเพียงแต่ว่าผมห้ามนักนักกิจกรรมที่จะไปทวงปราสาทตาควายห้ามใช้สถานที่ราชการเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลวัดอะไรพวกนี้ห้ามผมก็นึกอยู่ในใจนะบอกโอ้โห มันคงไม่มีใครโง่ขนาดนั้นเราไปทวงคืนปราสาทตาควายงานระดับจังหวัดไปทวงคืนกันในวัดเนี่ยนะมันมีใครเขาไปทำกันวะ ไปทวงคืนปราสาทตาควายแถวแถวโรงพยาบาลอย่างเงี้ย ใครๆเขาก็รู้ยกเว้นหมาเท่านั้นที่แม่งไม่รู้โรงพยาบาลเขางดใช้เสียงโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาก็ไปจัดหน้าแนวของเขาส่วนแนวที่เขาจะไปจัดเขาจะไปจัดตรงไหนกำลังทหารเขาจะเป็นคนพิจารณาแล้วการจัดแบบนี้เขาต้องมีการพูดคุยกับหน่วยทหารไว้ก่อนแล้วว่าเขาจะจัดกิจกรรมนะ ทหารก็จะได้ส่งกำลังไปช่วยดูแลเขาอาจจะมองว่าเออให้แค่ตรงนี้พอนะอย่าเลยไปตรงนู้นเพราะตรงนู้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าลูกกระสุนจะปลิวมาหรือเปล่าเดี๋ยวก็ตายกันอีกหรอกกับระบงกับระเบิดแล้วก็ยังไม่เก็บอันอ่าใครอยากจะมาจัดการชุมนุมตรงนี้ก็ได้แค่ตรงนี้เขาก็จัด รองผู้ว่ามีมีความคิดได้แค่นี้เนี่ยนะแทนที่จะบอกว่าไอ้ที่สั่งห้ามเนี่ยคือเป็นห่วงความปลอดภัยและที่สำคัญเนี่ยเราได้ประสานไปที่กองทัพภาคที่สองแล้วแล้วเขาก็เป็นห่วงตรงนี้ผมก็เลยออกมาเตือนว่าไม่เห็นด้วยอย่าใช้คำว่าห้ามก็คือใช้คำว่าไม่เห็นด้วยส่วนถ้าอยากจะจัดเดี๋ยวรอจังหวัดจัดงานกาชาดเสร็จก่อนนะและเดี๋ยวเราค่อยมาจัดกิจกรรมหน้าศาลากลางจังหวัดและเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายเซลฟี่ด้วยอะไรแบบเนี้ยคือมันก็จบไง มันก็คงไม่มีปัญหากลายเป็นว่าชาวสุรินทร์แม่งรวมตัวไม่ไล่เขมรแล้วจะไปไล่ผู้ว่าแทนแล้วผู้ว่ามึงก็แทนที่จะลงมาพูดเองนะเสือกไปปล่อยลูกน้องพูดและไอ้นี่ก็แม่งไม่รู้พูดเอามันหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะบ้านเมืองเราแม่งมีผู้บริหารแต่ละตัวแต่ละตัวถ้าได้แค่นี้นะกูว่าจังหวัดสุรินทร์ทั้งจังหวัดจะยกให้เขาไปเถอะจะได้สิ้นเรื่องแล้วเราจะได้ทำกำแพงไง ผมว่าผู้ว่าต้องลงมาชี้แจงเองนะท่านเป็นพ่อเมืองท่านเป็นพระเนตรพระกันแทนพระเจ้าแผ่นดินนะท่านต้องลงมาพูดเองมาบอกกับประชาชนว่าไอ้ที่รองผู้ว่ามันมันพูดผิดอันนี้ผมสั่งเขกกะโหลกไปแล้วนะฮะผมสั่งให้อาสาสมัครเนี่ยเขกกะโหลกรองผู้ว่าไปแล้ว ส่วนผมวันนี้จะมาบอกว่าจัดการชุมนุมได้ไม่มีปัญหา นะแต่ว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมเพื่อเพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้ดูให้เขมรรู้เลยว่าคนสุรินทร์ทั้งจังหวัดนะครับจะทวงปราสาทคืนก็มาจัดกันที่หน้าศาลากลาง นี่ขนาดเรามั่นใจคุณอนุทินชาญวีรกูลเลยนะผมเชื่อเลยว่านายกอนุทินเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรฮะสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์หรือเว็บพนันเพราะไม่มีข่าวแกเลยผมมั่นใจว่าแกบริสุทธิ์ในเรื่องพวกนี้ แต่ที่ข้างหลังแกลงไปหลังจากแกลงไปเนี่ยโอ้โหหันไปมองเนี่ยตายหาแล้วพวกเราทั้งนั้นเลยนี่แล้วผมบอกเลยยุบสภายุบแน่ยุบแน่ๆครับเขาไม่อยู่ให้เลือกเขาไม่อยู่ให้ไอ้พรรคส้มไอ้พรรคแดงเนี่ยไปเชือดเขาในเวทีสภาหรอกเขายุบแน่นอนแล้วคนที่เดือดร้อนเนี่ยคือนักการเมืองทั้งหมดเดือดร้อน มีพรรคการเมืองบางพรรคนะที่ชอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยวิเศษกับคนอื่นเขาเนี่ย มันเรียกเงินคนไปนั่งนั่งในสภาเนี่ยมีตำแหน่งขาลอยก็เรียกเขาเป็นแสนเลยนะเฮ้ยตำแหน่งนี้ไปนั่งเฉยๆก็สองแสนถ้าจะเอาดีหน่อยก็สี่แสนห้าแสนไปนั่งแล้วไปนั่งรอๆไปนั่งเท่ๆแต่เสียเงินบอกพรรคไหนวะเอาก็พรรคคนดีไง บอกอ๋อเหรอพรรคคนดีเนี่ยนะเขาเอาตังค์เหรอเอาตังค์ จริงอยู่ครับสสไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานแต่ด้านจริยธรรมมาโดนแน่ นะครับโดนแน่ๆแล้วเงินที่เอาไปแจกกันทุกเดือนทุกเดือนน่ะ นะไอ้นี่เป็นเงินของทางราชการ โอ้ยโดนดำเนินคดีอะบอกให้เลย ผมมองพวกนักการเมืองเหมือนหมากันทั้งนั้นนะผมไม่ได้มองอย่างอื่นเลยนะเพราะไอ้พวกนี้มันโกหกหลอกลวงเนี่ยการเมืองแล้วก็มีแต่หมาน่ะ บอกพวกท่านจะเลือกจะเลือกใครแต่โดยส่วนตัวผมผมไม่เลือกหมาผมเลือกที่จะไม่เลือกที่จะไปกาช่องไม่ลงคะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนนผมอยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าเลือกที่คุณภาพเชื่อผมเถอะแล้วคุณจะกาไม่ลงเลยเพราะนักการเมืองบ้านเราถ้าเอาคุณภาพนะคุณจะไม่เห็นเลยสักตัวหนึ่งสื่อแม่งไปอวยแกนะบอกโอ้โหตอนนี้พรรคเศรษฐกิจมาอันดับหนึ่งบอกโอ้โหมึงดูมึงไปจ้างใครทำโพยบอกว่าพรรคพลเอกรังสีมาเป็นอันดับหนึ่ง คือมันเป็นเรื่องทั้งหมดเลยนะทั้งหมดที่มีการพูดกันเนี่ยมันเป็นเรื่องการที่เป็นการวิเคราะห์ แต่สิ่งที่พลเอกรังสีวิเคราะห์มาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะผิดทั้งหมดนะถามว่ามันมีโอกาสไหมมีแล้วแม่งมีสูงมีสูงนะไม่ใช่ไหมนะถ้าเกิดบ้านเมืองเราไม่ถูกฮุนเซนซื้อตัวไปเนี่ยนะผมถามว่าป่านนี้ปราสาทตาควายเป็นของเราไปแล้วผมถามว่าวันนี้เนี่ยไอ ช่องอานม้าเนี่ยทั้งหมดนะตรงนั้นนะเป็นของเราไปหมดแล้วผมบอกได้เลยว่าช่องบกสาราตีมุกทุกอย่างจบหมดแล้ว เรื่องของเรื่องอ่ะมันเกิดจากสองตระกูลน่ะสองตระกูลที่ไปทะเลาะกันก็ต่างฝ่ายต่างไปรับเงินกันมาหมดแล้วไอ้ไอ้ฮุนเซนก็เป็นไงไปรับเงินจากฝรั่งเศสไปรับเงินฝรั่งเศสไอ้ส่วนอีกตระกูลนึงไอ้พวกนี้ก็ไปตัดไปรับเงินจากนโยบาย มันข่มกันไปข่มกันมาแล้วมันมีไอ้นักการเมืองปากเสียเนี่ยก็ไปพูดเรื่องที่มันไม่ควรจะพูด แล้วทุกวันนี้เนี่ยผลพวงของการพูดมากผลการพูดและไม่รับผิดชอบผลประโยชน์ที่มันหล่นลงมาตรงนี้แม่งก็เลยเอาชาติเข้าไปผูก ประเทศจีนเนี่ยเขาวิเคราะห์ถูกเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเขมรนะมันเกิดจากเราจีนนะพูดเลยนะตอนที่มีไอ้บ้าตัวหนึ่งเนี่ยไปยืนพูดอยู่บนโรงลิเกที่บอกว่าเนี่ยจริงๆเนี่ยที่สร้างที่เรามาปักสร้างวิกกันที่โรงลิเกเนี่ยความจริงพื้นที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นของเอกชนอีกครึ่งหนึ่งเป็นของหลวงเรามาแบ่งกันตรงนี้ดีไหมจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าปงค่าปรับกันเนี่ยเห็นว่าจีนเขาวิเคราะห์ถูกเขาบอกว่าปัญหามันเกิดจากไทยเสือกไปปลุกผีขึ้นมานะครับและจังหวะที่ไปปลุกผีขึ้นมาเนี่ยมันมีไอ้เขมรที่อยู่ต่างประเทศมันได้ยินปุ๊บมันก็จี้เรื่องนี้เลยพอจี้เรื่องนี้ไอ้ฮุนเซนก็อยู่ไม่ได้ไง ไอ้ฮุนเซนก็อยู่ไม่ได้ก็เหมือนกับกบสุวนันท์สมัยก่อนนะกบสุวนันท์คงยิ่งเนี่ยไม่ได้พูดหาเหวอะไรเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขมรเลย แต่ไอ้ฮุนเซนเอาเรื่องของกบสุวนันท์เพราะเป็นคนดังไงมาจุดกระแสเรื่องนี้จนกระทั่งนำไปสู่การเผาสถานทูตเสร็จแล้วก็เล่นละครกันเลยว่าเดี๋ยวกูจะนู่นเดี๋ยวกูจะนี่ทำไมยอมอย่างนั้นทำไมยอมอย่างนี้เดี๋ยวกูจะบุกมึงก็เล่นละครกันทั้งนั้นน่ะสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลแบบนี้ถ้าสมัยก่อนมีโซเชียลแบบนี้กูก็ด่าไอ้คนนั้นเหมือนกันผมต้องด่ามันว่ามึงเอาประเทศเนี่ยมันมาเล่นละคร แล้วคุณดูเนี่ยทุกวันเนี้ย นะทุกวันเนี้ยถ้าไม่ได้ทหารรุ่นใหม่ขึ้นมาช่วยปกป้องประเทศนะผมบอกเลยแม่งยาก แต่ทุกวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งบิ๊กเล็กเนี่ยถ้าไม่โดนกองทัพบีบมาก็ไม่กล้าพูดแบบนี้หรอก อย่าทำเสียชื่อโรงเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยจปรพวกท่านนะเวลาเดินออกจากโรงเรียนนะข้าพเจ้าจะอะไรนะรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิตเวลาเดินกลับเข้าโรงเรียนก็ท่องแบบนี้ศุกร์กับอาทิตย์พวกมึงจะท่องกันอย่างเงี้ยที่หน้าพระบรมอนุสาวรีย์ข้าพเจ้าจะรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิตแล้วกูถามเนี่ยรักษา อะไรเขมรแม่งเข้ามาสักขนาดนี้ แต่ก่อนนะเยาวชนบ้านเรานี่นะไม่มีแบบนี้นะพอหลังจากมันมีไอ้พรรคการเมืองบางพรรคไอ้นักการเมืองบางคนเนี่ยไปปลุกระดมให้เด็กเนี่ยมันไปสำคัญผิดว่าสถาบันเป็นปัญหาเนี่ยโอ้โหเท่านั้นเองอะเด็กๆเราติดคุกกันเพียบเลยนี่ยังนี่นี่ยังรอการติดคุกอีกหลายเจ้านะที่ยังศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยที่ได้รับการได้รับการประกันตัวไปแล้วก็ดีที่ไม่ได้รับการประกันตัวก็ดี คืออย่าไปโทษศาลท่านเลยว่าทำไมคดีหนึ่งหนึ่งสองถึงไม่ยอมให้ประกันตัวกันมีครับบางคนก็ได้ประกันตัวก็อย่างไอ้ลุงอย่างไอ้เพนกวินเนี่ยที่ประกันตัวไปแล้วสุดท้ายไปไหนอะไปต่างประเทศกูก็คิดว่านักสู้ผู้ยิ่งใหญ่มันอยู่ในศาลมันยืนชี้หน้าศาลอย่างเงี้ยมันยืนบนเก้าอี้แล้วมันชี้หน้าศาลคุณดูเด็กเดี๋ยวนี้ก้าวร้าวขนาดนี้คุณดูเอากันแล้วกันผลพวงจากใครอะ คุณรู้ไหมครับว่าในหลวงเราเนี่ยนะครับหรือพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยทรงมีพระราชอำนาจมากมายก่ายกองเลยในอดีตคำพูดของพระเจ้าแผ่นดินคือกฎหมายในสมัยที่เราปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คำพูดของพระเจ้าแผ่นดินคือกฎหมายแต่พอมาวันหนึ่งคณะราษฎรเนี่ยนะครับไปตัดทอนบ่อนทำลายพระราชอำนาจของในหลวงของเราหมดเลยเหลืออำนาจไว้สองอย่างคือหนึ่งอำนาจในการโปรดเกล้าการโปรดเกล้าตั้งแต่ข้าราชการระดับสิบหรืออธิบดีขึ้นไปเนี่ยเป็นอำนาจของในหลวงทรงจะใช้พระราชวินิจฉัยพิจารณาว่าคนนี้สมควรไหมก็จะมีฝ่ายถวายความเห็น ในหลวงเราถูกตัดอำนาจไปเกือบหมดฉะนั้นการแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือข้าราชการระดับสิบเนี่ยมันเป็นอำนาจของพระเจ้าแผ่นดิน นี่ที่พูดอย่างนี้นี่กะจะไม่เหลืออะไรให้ในหลวงเลยใช่ไหมเวลามีอะไรก็พาคนไปเรียกร้องกันในหลวงแล้วในหลวงมีอำนาจอะไรอ่ะก็พวกมึงเล่นตัดกันไปหมดเลยเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าจะพยายามโยนบาปให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมไม่แปลกใจหรอกครับที่มีนักการเมืองบางพรรคบางคนนะครับที่อยู่ทางใต้แล้วพอเวลานะครับโจรก่อการร้ายมันไปยิงถล่มฐานทหารยิงตำรวจยิงอาสาสมัครตายเนี่ยไอ้นักการเมืองชั่วชั่วเร็วๆบางคนเนี่ยก็ออกไปยืนประท้วงออกไปเรียกร้องในสภาบอกว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบโจรก่อการร้ายไม่ได้ผิดแต่รัฐบาลผิด เนี่ยที่สังคมเขากระหน่ำสังคมเขาโจมตีแล้วมันอยู่พรรคไหนอ่ะซึ่งผมก็ยังตามตัวมันอยู่ว่ามันตกลงมันอยู่พรรคไหนเวลาโจรใต้ถูกยิงตายมันก็มีไอ้ไอ้พวกสมาชิกพรรคหรือคนในพรรคของพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยจะไปแย่งศพจากโรงพยาบาลพาชาวบ้านชาวเมืองไปเจ้าหน้าที่ต้องห้ามเอาไว้ สุดท้ายแม่งเขาไปดูประวัติพรรคการเมืองมันเป็นผู้สนับสนุนพรรคการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองบางพรรคนี่ว่าแล้วคุณดูไอ้ไอ้แนวคิดของไอ้คนพวกนี้นะเรื่องของพระราชอำนาจเนี่ยเนี่ยถูกหั่นกันไปอย่างเงี้ยแล้วถึงเวลาก็จะไปเล่นงานพระเจ้าแผ่นดินกูถามว่าคนไทยคนไหนแม่งยอมอำนาจการแต่งตั้งข้าราชการระดับสิบเป็นอำนาจของพระเจ้าแผ่นดินอยู่ในพระราชวินิจฉัย ถ้าแม่งเลือกตั้งผู้ว่ากันทั้งหมดก็ตายพอดีและเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาปัตตานียะลานาราธิวาสเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นปัญหาพวกนี้หมดเลยคนสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยแต่มันมีคนบางคนเนี่ยชอบไปอะไรปั่นยุแยงปลุกกระแสอย่างบางคนบอกเรียกรัฐปัตตานีเลยไอ้ไอ้อดีตนักการเมืองบางคนที่แม่งชอบเรียกรัฐปัตตานีวันนี้ที่มึงมีกินที่มึงมีใช้ให้สำนึกพระมหากรุณาธิคุณด้วยเกิดบนแผ่นดินไทยหากินอยู่บนแผ่นดินไทยฟาดเมียจนกระทั่งได้ลูกอยู่เกิดมาเป็นคนไทยมึงยังจะเนรคุณเขาอีกนี่เขาเรียกว่าพ่อแม่มึงก็ไม่เคยสั่งสอนวันๆก็เอาเงินฟาดหัวเหมือนกับนักการเมืองบางคนโอ้โห ใส่สูทผูกไทดูดีพูดจาคล่องแคล่ววิสัยทัศน์กว้างไกลแต่ทำให้บริษัทตัวเองเจ๊งระเนระนาดมาแล้วทำให้ตัวบริษัทตัวเองล้มละลายกันมาแล้ว แต่พอเวลาอยู่หน้ากล้องโอ้โหแม่ไต่สูทผูกไทเดินเท่เลยเดินยิ้มยิ้มอย่างเดียวเลย ท่านคะแสดงวิสัยทัศน์การเป็นนายกให้หน่อยโอ้โหพูดเป็นต่อยหอยเลยแต่เบื้องหลังแม่งทำโรงงานตัวเองเจ๊งทำบริษัทตัวเองเจ๊งนี่ก็มีนี่ก็มีมีอยู่ในสภาเราเนี่ย พวกล้มเจ้ามันเยอะนะฮะพวกเนรคุณแผ่นดินมันมีเยอะถึงขนาดยอมขายแผ่นดินยอมยอมขายชาติอันนี้มันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ